เมนูบ้านกุ้งวันนี้ค่ะผัดเส้นหมี่ค่ะอร่อยแน่ค่ะ เด็กๆชอบแน่ค่ะ เครื่องปรุงก็มีไม่มากค่ะ เมนูง่ายๆทำกันได้ทุกบ้านค่ะ มาเตรียมของทำกันเลยค่ะ มีเส้นหมี่ค่ะ เราแช่น้ำตั้งไว้แล้ว เต้าหู้ปลาค่ะ ต้นหอมแล้วก็ไก่ค่ะ เมนูนี้ใส่เต้าหู้ปลาอร่อยที่สุดแล้วค่ะ มาตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนิดนึงค่ะ ตามด้วยหัวเทียมซอยค่ะ ผัดให้หัวเทียมสุกค่ะ พอหัวเทียมหอมแล้วเราใส่เต้าหู้ปลาลงไปค่ะ ผัดเต้าหู้ปลาไปสักนิดแล้วเราก็ใส่ไก่ตามลงไปเลยค่ะ ไก่เราใส่สองหน่วยค่ะวันนี้ พอใส่ไก่เสร็จเราก็ยีไก่ให้แตกค่ะ ผัดพอไก่สุกค่ะ พอไก่สุกดีแล้วเราก็ใส่เส้นลงไปเลยค่ะ เส้นหมี่เราแช่น้ำไว้ประมาณ 10 นาทีค่ะ เส้นจะได้นุ่มดีค่ะ เสร็จแล้วเราก็ผัดเลยค่ะ ให้ไก่กับเส้นเข้ากันดีค่ะ ผัดให้เส้นสุกด้วยค่ะ พอเริ่มเข้ากันดีแล้วเราก็ปรุงรสเลยค่ะ ใส่ผงนัวรสดีค่ะ ตามด้วยชูรสค่ะ น้ำตาล ซอสด้วยค่ะ น้ำปลานิดนึงค่ะ ใส่เครื่องปรุงครบแล้วเราก็ผัดอีกทีค่ะ ให้เครื่องปรุงละลายดีค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ต้นหอมซอยลงไปเลยค่ะ ผัดต่ออีกนิดก็กินได้แล้วค่ะ เริ่มหอมแล้วก็น่ากินมากเลยค่ะ เส้นเหนียวนุ่มกำลังดีเลยค่ะ เรามาตักใส่จานชิมกันดีกว่าค่ะ ผัดหมี่ของเราเสร็จแล้วค่ะ หอมน่ากินมากเลยค่ะ โรยหน้าด้วยเทียมเจียวนิดนึงด้วยค่ะ เพิ่มความหอมและอร่อยให้เส้นหมี่ของเราค่ะ ผัดเส้นหมี่ของเราเสร็จแล้วค่ะ มาชิมกันได้เลยค่ะ อร่อยมากๆ ฝีมือกุ้งอบน้ำผึ้งค่ะ มาต่ออีกเมนูหนึ่งค่ะ เมนูบ้านกุ้งวันนี้ค่ะ น้ำพริกเผาปลาทูนึ่งค่ะ ได้กินกับผักหรอยเลยค่ะ เผ็ดเปรี้ยวหวานครบรสเลยค่ะ มาเตรียมดูวิธีทำกันค่ะ มีปลาทูนึ่งค่ะ หัวเทียมหัวหอมค่ะ มะขามเปียกค่ะ แล้วก็ดีปลีค่ะ เรามาเริ่มตั้งกระทะคั่วหัวเทียมหัวหอมก่อนค่ะ น้ำพริกเผาทุกอย่างต้องเอามาคั่วค่ะ คั่วพอแดงค่ะ หัวเทียมช่วยบำรุงหัวใจค่ะ ส่วนหัวหอมช่วยป้องกันโรคหวัดค่ะ เสร็จแล้วเราเอามาพักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาคั่วดีปลีต่อค่ะ ใช้กระทะลูกเดิมค่ะ ใส่ดีปลีลงไปค่ะ วันนี้ดีปลีที่ใช้ต้องใช้ดีปลีแห้งค่ะ เพราะเวลาเราคั่วจะกรอบเร็วค่ะ คั่วพอดีปลีเริ่มกรอบเราก็พักไว้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาใส่ครกค่ะ หัวเทียมหัวหอมด้วยค่ะ ครบแล้วก็ทิ่มเลยค่ะ ดีปลีมีวิตามินซีสูงค่ะ กินเยอะๆช่วยป้องกันโรคหวัดค่ะ ทิ่มพอละเอียดค่ะ แล้วเราก็ใส่เกยลงไปค่ะ เกยน้ำพริกนะคะ จะได้ไม่เค็ม ตามด้วยเนื้อปลาทูที่แกะไว้แล้วค่ะ แล้วก็ทิ่มต่ออีกทีค่ะ ให้น้ำพริกกับปลาทูเข้ากันดีค่ะ เข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราเตรียมกระทะค่ะ เอามาผัดกันค่ะ ใส่น้ำส้มขามเปียกลงไปก่อนค่ะ ตามด้วยปรุงรสค่ะ น้ำตาล ชูรส รสดีค่ะ ปรุงรสครบแล้วเราใส่น้ำพริกที่ทิ่มไว้แล้วลงไปเลยค่ะ สูตรนี้กุ้งได้กินตอนเล็กๆค่ะ น้าเขยทำให้กินหรอยมากค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ให้น้ำพริกกับน้ำส้มขามเปียกแห้งค่ะ เริ่มส่งกลิ่นหอมมามากเลยค่ะ หน้าตาน่ากินด้วยค่ะ ทำเป็นครั้งแรกเลยค่ะ หลังจากที่ได้กินจากอาทำให้ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยชิมกันดีกว่าค่ะ วันนี้มีผักน้อยค่ะ มีแต่ลูกแตง ถ้ามีผักใบด้วยกินหรอยมากเลยค่ะ น้ำพริกเผาปลาทูนึ่งของเราเสร็จแล้วค่ะ มาชิมกันได้เลยค่ะ หรอยมากๆค่ะ ฝีมือกุ้งอบน้ำผึ้งค่ะ ต่ออีกเมนูค่ะ เมนูบ้านกุ้งวันนี้ค่ะ ผัดหมูสามชั้นกับถั่วฝักยาวค่ะ หรอยเผ็ดนัวแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมดูวิธีทำกันเลยค่ะ มีดีปลีดอกแดงซอยกับใบกรูดซอยค่ะ หมูสามชั้นค่ะ ถั่วฝักยาวค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราเอาถั่วฝักยาวไปลวกน้ำร้อนก่อนค่ะ เวลาเราเอาไปผัดจะได้สีสวยดีค่ะ ลวกพอสะดุ้งพอค่ะ แล้วเราก็ตักพักไว้ก่อนค่ะ เราเตรียมผัดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนิดนึงค่ะ ตามด้วยเครื่องแกงค่ะ ผัดพอเครื่องแกงหอมค่ะ พอเครื่องแกงเริ่มหอมแล้วเราก็ใส่เนื้อหมูลงไปเลยค่ะ ผัดกับหมูสามชั้นกินง่ายค่ะ มีมันด้วยไม่เหนียวดีค่ะ เสร็จแล้วเราก็ผัดพอหมูสุกค่ะ ถ้าแห้งเกินเติมน้ำลงไปนิดนึงค่ะ จะได้ผัดง่ายๆค่ะ หมูสามชั้นมีโปรตีนค่ะ โปรตีนช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อค่ะ สำหรับคนออกกำลังกายที่อยากได้กล้ามเนื้อค่ะ แล้วเราก็ใส่ถั่วที่เราลวกไว้แล้วลงไปเลยค่ะ ตามด้วยปรุงรสค่ะ น้ำตาล รสดี ผงนัว น้ำปลานิดนึงด้วยค่ะ ซอสค่ะ ตามด้วยดีปลีกับใบกรูดซอยลงไปเลยค่ะ ใส่ทุกอย่างครบแล้วเราก็ผัดต่อค่ะ ให้ถั่วกับเครื่องเข้ากันดีค่ะ เริ่มส่งกลิ่นหอมมามากๆ เลยค่ะ ถั่วเราเอาไปลวกก่อน เวลาผัดมันจะได้ไม่ดำค่ะ ผัดเสร็จแล้วค่ะ มาตักใส่จานชิมกันดีกว่าค่ะ เห็นไหมคะ ออกมาหน้าตาน่ากินมากเลยค่ะ ถั่วก็ไม่ดำค่ะ มาชิมกันได้เลยค่ะ อร่อยมากๆ ค่ะ ฝีมือกุ้งอบน้ำผึ้งค่ะ